โอเคครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำของเดือนพฤศจิกายนเดือนนี้นะครับว่า เราจะหากบได้หรือเพชรได้กี่เพชรกี่ตัวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ ประเด็นหลักของเราก็คือจะโฟกัสเพชรเท่านั้นเองนะครับ ก็ เราไปดูกันที่อีเวนต์แรกกันเลยเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ แต่ผมจะนับเฉพาะเดือนพฤศจิกาก็คือ ผมก็จะเริ่มนับเดือนที่1เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเรามารับเพชรกันที่ PVP ก่อน ว่าเราจะอยู่แรง1ได้หรือเปล่าโก1คือผมอยู่ท้อง1ได้นะครับ เราก็ตีไปเลยนะครับว่า PVP อ่ะเดือนนี้ผมได้อย่างน้อย 5 สัปดาห์ก็ 500 เพชรนะครับ ก็จะเป็นวันที่ 1 พฤศจิกา 8 พฤศจิกา แล้วก็ 15 พฤศจิกา 22 พฤศจิกา 29 พฤศจิกานะครับ คือวันพรุ่งนี้จะเป็นวันรีแรงนะครับ ส่วนวันได้ของรางวัลก็จะเป็นวันถัดไปเนาะ อย่างวันที่ 1 ผม PVP คืนนี้ ก็คือ เมื่อวานนั่นเอง แล้ววันนี้วันที่ 2 ก็จะได้รับเพชรนะครับ ก็จะเป็น 2 9 16 23 30 นะครับ ก็ ถือว่าจะได้มาแล้วนะครับ ก็ 500 เพชรนะครับ ขั้นตอนแรกนะ นี่แป๊บเดียวก็แรงโกแล้ว <laughs> ไม่ต้องเล่นมากครับผม ขอแค่ทีมเราวอนน่ะ แบบต้องการไง ก็มีแต่คนอยากจะมาตีอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ที่ผมจดไว้นะ ก็จะเป็นเขาวงกตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่กิจกรรมเนาะ นี่นะครับ เขาวงกตก็คืออย่างน้อยถ้าอย่างที่ผมบอก ถ้าเล่นระดับง่ายสุดคือ ตีฟึบรอบเดียวคืออย่างน้อยนะครับ ก็ได้100เพชรนะครับ คือแต่ถ้าผมขยัน แต่ตัวต้องมีนะ ถ้าตัวต้องมีก็คือขยันก็จะได้ประมาณ150เพชรนะครับ ในการเล่นทุกรอบเลย ก็อยู่ระดับประมาณปานกลางเนาะ คืออย่างน้อยขั้นตอนนี้พอรวม PVP เขาวงกตก็จะมี600เพชรแล้วครับ ส่วนอีเวนท์ที่3นะครับ ก็คืออีเวนต์ นี่เองเขาเรียกว่า ค้อนอธิษฐานนะ ค้อนอธิษฐานดวงดาวนะครับ ดาวตก อันนี้มันก็จะมีรางวัลที่1 2 3 4นะครับ เรียงกันว่า เรามาเปิดดวงดาวอธิษฐานดาวตกเราจะได้อันดับที่เท่าไหร่ แล้วมันก็ค่อนข้างเวอร์มากนะครับ พูดง่ายๆว่าอีเวนต์นี้มันก็เคยไม่ได้เพชรเหมือนกัน พูดง่ายๆว่าขึ้นอยู่กับดวง ดวงแบบดวงจัดเลย <laughs> ส่วนรางวัลที่แย่ที่สุดก็จะเป็นกบม่วงนะครับ อันดับที่4 ส่วนอันดับที่3ก็จะเป็นกบ9ดาวนะครับ อันดับที่2ก็จะกบ9ดาวแล้วก็เพชรด้วย แต่ผมจำไม่ได้ว่าเพชรมันเท่าไหร่แต่หลักพันนี่แหละ ส่วน รางวัลที่1ก็กบ9ดาวหลายตัว แล้วก็เพชรก็เยอะมากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเผื่อไว้ก็คือยังไงเราไม่ได้ที่1กับที่2อยู่แล้วนะ เพราะผมเล่นผมยังไม่เคยได้เลยก็ตีไป ก็ถือว่ายังคงเพชรอยู่ที่600เพชรนะครับสำหรับเดือนนี้ แล้ว กิจกรรมที่4ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็เล่น เล่นธรรมดามันอัพเวลก็จะได้ประมาณ10เพชรเราก็ตีไป2เวลแล้วกันเดือนนี้ก็40เพชรนะครับ ก็ทำให้สรุปได้ว่าเดือนนี้เราจะได้ประมาณ640เพชรนะครับของเดือนพฤศจิกา นะ ต่อไปเราก็จะไป กิจกรรมหากบม่วงนะครับว่าเราจะได้กี่ตัวนะครับกิจกรรมแรกก็คือ login เลยครับ ผมดูตรงไหนวะเนี่ย ไอ้ login หน้าแรกเลยอะ เดี๋ยวผมหารูปขึ้นแล้วกัน login หน้าแรกมันจะเป็น login ต่อเนื่องของฮาโลวีนเนาะเมื่อเรา login ครบ7วันนะครับเราก็จะได้กบม่วงมา1ตัว แล้วส่วน login ที่2ก็คือ login นี่นะครับ28วันก็คือ login รายเดือนนั่นเองเราก็จะได้กบม่วงมาอีกตัวเป็น2ตัวนะครับ แล้วเราก็จะมีกบม่วงตัวที่3นะครับในการที่เราได้รีประจำเดือนก็คือการหลอมนั่นเองก็จะเป็น กบตัวที่3นะครับตรงนี้กบม่วง แล้วกบตัวที่4ก็อยู่ที่ร้านค้ากิวนะครับผม อยู่นี่หรือเปล่านี่ดิถูกแล้วนี่นะครับนี่ก็เป็นกบม่วงตัวที่4นะครับร้านค้ากิว ส่วนกบม่วงตัวที่5นะครับก็ จะเป็น อีเวนต์อธิษฐานดาวตกนะครับคือแย่สุดยังไงก็น่าจะได้กบม่วงสักตัวนะครับคงไม่มีทางที่จะได้แบบ กบฟ้าอย่างเดียวอะยังไงก็ต้องมีกบม่วงอะอันนี้ก็คือถือว่ารับประกันได้ง่ายเลยนะครับว่าเดือนนี้เราได้อยู่แล้ว5ตัวนะครับ แต่ถ้าเราขยันเล่นนะครับหรือเรามีแต้มเยอะเราก็ดันคะแนนรวมไปให้ได้10ล้านเลยครับ ถ้า10ล้านไปฟึบเราก็จะมีตัวที่6นะครับที่ผมไม่นับเพราะว่าผมมีไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยจะตีว่าผมจะได้ประมาณแค่5ตัวนะครับเดือนนี้เพราะ stage วิ่งผมเล่นไม่ถึงอยู่แล้วคะแนน10ล้าน มันเยอะเกินไปนะครับ แล้วส่วนกิจกรรมที่10นะครับก็คือรางวัล login นะครับอันนี้คือเราไม่รู้นะครับว่าเราจะได้ ขนนกเพชรกบม่วงหรือเปล่าอะไรยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับทางเกมนะครับว่า เขาจะให้อะไรมานะครับ ถ้าดีเขาก็ให้เพชรเหมือนเดือนที่แล้วหรือเดือนไหนจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะเดือนที่แล้วมั้ง ที่ว่าแจกน่าจะเดือนกันยาครับที่ว่าเขาแจกเพชร100 200ประมาณ200หรือ300จำไม่ได้วะแต่เดือนนั้นเขาแจกเยอะมากครับมันก็อาจจะมีเพราะเราก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์แบบสุ่มๆเนาะอีเวนต์ login นะครับ ส่วน11นะครับก็ มาที่กิจกรรมอันนี้นะครับเพราะว่าเรายังไม่เคยเล่นนะครับแต่ อย่างน้อยผมว่ามันน่าจะให้เพชรอะ เพราะว่ามันขึ้นสุ่มเพชรมาให้ไงแล้วยิ่งแบบอีเวนต์แบบเนี้ยผมว่าอย่างน้อยต้องได้100เพชรนะครับ ลูกเต๋าสุ่มรางวัลแห่งโชคนะครับ ผมไม่รู้ว่าลูกเต๋านี่มันคล้ายๆลอตเตอรี่หรือเปล่า ไอ้ที่เราเคยหมุนกันนะ ถ้าเป็นลอตเตอรี่นี่แบบไอ้วงล้อนะ ถ้าหมุนไปนั้นไม่มีเพชรแน่นอน แต่ถ้าแบบเนี่ยมันขึ้นเพชรอย่างนี้ผมว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะได้ อย่างน้อยก็ถ้ามีก็ขั้นต่ำ100เพชรอะ แล้วก็กบม่วงก็น่าจะได้แน่นอนครับ ก็เลยสรุปได้ว่านะครับ เดือนนี้เราจะได้ขั้นต่ำนะครับ ถ้าอันนี้เป็นอีเวนท์ที่เราได้เพชรก็จะได้ทั้งหมดประมาณ 720 เพชรนะครับ ไม่ต่ำกว่านะ ไม่ต่ำกว่า 720 เพชร ส่วนกบม่วงก็จะไม่ต่ำกว่า 5 ตัวนะครับ จากสันนิษฐานที่ผมคิดไว้นะครับ ก็ประมาณนี้เอง <laughs> เล่นตั้งนานก็ได้เดือนละประมาณเท่านี้เองนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ 1,566 เนาะ ถ้าผมได้อีก 700 ก็จะเป็นประมาณ 2,200 เราก็จะเก็บกันอีกประมาณ 4,400 เพชรนะครับ เพื่อที่จะไปสุ่มรอบหน้า จากการที่ผมคาดการไว้ก็ ID นี้น่าจะไปสุ่มเกียร์อีกรอบนึงก็ ตอน ประมาณช่วง มีนานะครับ ไม่มีนาก็เมษาช่วงนี้ น่าจะแต่ผมอยากจะให้มันพอดีกับครบรอบ 12 ปีเท่านั้นเอง เพราะว่าเกียร์ดีๆมันจะมาพอดีนะครับ ถ้าเราซัดช็อตนั้นก็น่าจะหมดครับ คือถ้าเกียร์ผมได้พอมีพอกิน ด่านต่อไปที่ผมจะไปเล่นก็ ผมก็จะไปเริ่มไปหากบ9ดาวแล้ว ผมก็จะไปดันกบ9ดาวแล้วเนาะ เพื่อที่จะ ทีมเราจะได้มี9ดาว max หลายๆตัวนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีไง เพราะว่าขาดกบ9ดาวนะครับ คือถ้าเราเล่นสายฟรีเราก็ต้องไปทีละ step นะ เดี๋ยวเราไปกวาดเกียร์ก่อน พอกวาดเกียร์เสร็จแล้วฟึบ แล้วก็ไปเล่นกบ9ดาวกันดีกว่านะครับ พอเราได้กบ9ดาวกัน max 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 ฟึบ เดี๋ยวเราก็กลับมาเสริมเกียร์ให้แน่นขึ้นมาอีก มันก็ประมาณนี้นะครับในการใช้เพชร แค่เราจะไม่ใช้ให้มันพลาดผิดพลาดเรื่อยๆนะครับ เราจะต้องวางแผนในการใช้ เพราะว่าเรามันเป็นสายฟรีนั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็กบม่วงสรุปเลยกบม่วงได้ไม่ต่ำกว่า 5 ตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วเพชรก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 720 เพชรนะครับสำหรับเดือนนี้ก็ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ